ข้างล่างเหรอจ้า กระโดดกบยิง เฮ้ยตีหนึ่งจ้า วิ่งหลังกำแพง
ฝั่งอะ
บ้านมี น็อก ข้างล่างข้างล่าง ยิงไม่ออกเฉย
หมดปะ
น็อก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 อุ้ยจ้าเขานอนแต่ผมยิงโดนเอาบริการเติม UC ราคาถูก by Wizzard Gaming เพียงเข้าไปในเพจแจ้งโปรโมชั่นที่ต้องการ จากนั้นแจ้งโอนเงินและแจ้งเลข ID ตัวละคร รอรับ UC ภายในไม่กี่นาที สะดวกรวดเร็วปลอดภัยใช้แค่เพียงเลข ID เท่านั้น แสบตาว่ะ เป็นหวัดปะเนี่ย
ตัววายลงมันลงยันนะ
เฮ้ย
ช้าว่ะลุง
ตึกวายเหรอเดี๋ยวเจอกัน
มันลงชั้นมันลงชั้นนี่ลุง ได้ยิงถ้าลุงมีปืน
ไหนไม่เห็นมีคนเลย จากโอมั่วปะเนี่ย อันนี้เขาน็อกเนี่ยจ้า ข้างล่างเหรอจ้า กระโดดกบยิง หมดแล้ว
สี่นะ
300กล่องถ้าขั้นก็นั่นแหละของผมมาเปิด300กล่องได้ขั้น4
เออนั่นก็ถือว่า
แบบไม่ได้ใช้ไอชิ้นส่วนที่มีนะ คือนับเฉพาะชิ้นส่วนที่เปิดได้นะตอนนั้นเลย
ก็คือแบบเปิดได้แล้วได้เวล4เลยถือว่าไม่เกลือแล้วนะ300
เพราะมันการันตี200ถ้าเราเปิด400มันก็ต้องได้2อันเนี้ย
อย่าง น้อย 200ต้องได้ปืน2กระบอกอ่ะ
อุ้ย
ถือว่าแบบคุ้มแล้วอ่ะ
200ได้ปืน2กระบอก ถ้าได้ปืนซ้ำมันได้ material เท่าไหร่ได้3อันปะ
เพราะมัน มีกระบอกล็อกกระบอกหนึ่งแล้วก็กระบอกที่เราสุ่มได้อะไรเงี้ย
<laughs>
<laughs> ค่าทำผ้า 2,500กินข้าว
คาดเล็บขั้นสาม
3,000 นะไม่เอานะ
มีคนจะ
พอแล้วก็ ทำเล็บอารมณ์ดีขึ้นยังไม่เอานะ
เจ็บเจ็บอุ้ย ว้าว น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ตาย
น็อกหนึ่งแล้วโอเคฝั่งนู้น3ตัว
ไม่บนหลังคา โอ้ยิงติดเหล็ก
เฮ้ย จ่าระวังโดนฝั่งตรงข้ามยิงเฮ้ยเอาเลยดิดังนั้นน่ะน็อกยัง
แต่หลังคา
โอ้ยเสียเอ้ย
ไม่รู้ว่า ล็อกยัง
น็อกตัวไหนไปเมื่อกี้น็อกตัวไหนไปแล้วใครไม่น็อก
โอ้เอ้ย
บอกแล้วว่าขวามีผมบอกไปแล้ว จ่าไม่ยอมไม่นี่ไง
จะซ้ำว่ะ
ชุบได้ปะวะชุบละเนียน
จะยิงได้ปะเนี่ยยิง ได้มา2ตัว
เจอแล้วอยู่ในบ้าน
ตาย
อยู่ในบ้านเจ็บหนักแล้ว
แดงมันมาริมมันโลแล้ว
ตีหนึ่งหมดเลยตีหนึ่งในบ้าน
ไหน
ไม่รู้ว่าอยู่ในบ้านอะ ไม่รู้ว่าตีเดียวกันหรือเปล่าอะผมยิงไป2ก็ตาย2เลยอะ
ไม่มีหรอก
เฮ้ยตีหนึ่งจ่า วิ่งหลังกำแพง
ฝั่งมึงอะ
บ้านมี น็อก
โอ้ยข้างหลังผมหลัง
คุณตี้ เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
มีตัวหนึ่งอยู่ใกล้ๆลุงตู้
โอเคครับข้างล่างข้างล่าง ยิงไม่ออกเฉย
หมดปะ
หมดแล้ว
แต่เหลือฝั่งนู้นอะคุณตี้
หมดหมด
Watch out!
ที่ผมยิงน็อกอะ
โอเค
บ้านสองชั้นเนี่ยที่มัน หลังบ้านเนี้ ย
Marked a location.
ไปแล้วเหรอ
เขายิงมาเหรอเมื่อกี้ เขายิงจ่าโอ
ใช่ผมยิงน็อกไปอะ ไม่รู้มันมาฝั่ง
ไปไหนดีอะ เข้าวงแล้วกันทั้งนั้น
เข้าวงเลย
เอ๊ะเมื่อกี้ flare gun มันทิศเนี้ยนะอ๋อ flare gun อยู่หลังเขาไกลๆนู่นเลย
Marked a location. Watch out!
airdrop อยู่หลังเขา นอกวงนั้นน่ะ
สวัสดีทุกผู้ชมที่เข้ามาด้วยนะครับ
นอกวงนะตรงนั้นน่ะ ไปไหนอะ
มาดูคนกัน
ผมว่าผมไปดูโกดังดีกว่าเผื่อมีคน จากบนเขา
กริบกริบเงียบกริบ ตายหมดตีหนึ่งแล้วเหรอ
สงสัยต้องเติมอีกสักหน่อยแล้วเอาแจ้งเตือน
ช่วงนี้ เฮ้ย น่าจะเปิดเยอะแหละ
ผมอยู่ขั้น3อยู่เลย
M4 อันนี้สวยอยู่ โอ้ยถ้าขั้น3ต้องเอาขั้น4เลย
เออ
มันแค่ขั้นเดียวไง
3 อันเองอ่ะ
ถ้า3อ่ะยังไงก็ต้องเอา4มันแบบเหมือนบังคับอะเนาะ เพ <laughs> ราะว่ามันอีกนิดเดียวเอง ถ้าไม่เอานี่เสียดาย
หมดไป3,500
ถือแล้วไม่มีชื่อมันก็เหมือนถือ
เบา
M4 skin อื่นนั่นแหละหนูเนี่ยเข้าใจไหม
ๆใช่ครับใช่
<laughs> ไอ้หน้าผมมีตีหนึ่ง
โอเค200 เมตร เฮ้ยเปิดจุดว่ะเปิดจุดว่ะเปิดจุดว่ะ
อูกอซ่า
เปิดจุดว่ะเอ้ยผมเห็นแล้วจ้าโอ้ น็อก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 อุ้ยจ่าเขานอนแต่ผมยิงโดนเอ้า
มันระเบิดมาว่ะ
โอเคจ้า
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
อ้าวเรียบร้อยจ่าโอเรียบร้อย น็อกหนึ่งแล้ว
เรามี มา
โดนระเบิดผมไปหนึ่งคน
เฮ้ยนอนโอ้โหฝั่งนี้
เอ้ยเหลือตัวหนึ่ง
รถกระตุก
มันวิ่งมาหินนั่นแหละลุง
หมด
หมดไป
ไม่เขาโดนตีหลังยิงเมื่อกี้
<laughs> ตายแหละ
จ่าโอไม่รออ่ะเปิดก่อน
โดนระเบิดอย่างเงี้ย เนียดถือระเบิดสวนไปเลยแต่โดนน็อกก่อน
เออไม่เมื่อกี้ผมยิงเขาแล้วเลือดมันลอยเว้ย ผมเลยบอกว่าเอ้ยจ่าเขานอนแล้วแต่ทำไมผมยิงโดนวะผมเลยพูดอ่ะเห็นปะ มันแปลกๆ
ไอ้พวกนั้นก็อยู่นอกวง
บั๊กเปล่าวะตอนผมยิงคนนั้นอะ ไม่รู้บั๊กเปล่า
บนเขาป่ะเมื่อกี้ไม่รู้ว่าตรงไหน
บนเขาบนเขา
ดูซ้ายไงเผื่อมันวิ่งลงซ้ายผมไม่รู้
อุ๊ย
ขวาอยู่ในนะ
นี่ไง อยู่เนินล่าง
ในคอลลี่
สโมกก็จะเก็บของเท่าไหร่ ปั๊มยาก่อน
โอ้โหอีกนัดเดียว
ตัวหนึ่งวิ่งละวิ่งไปทางบ้าน ถนนหน้าบ้านเนี่ย สองตัวนะ
อุ้ยลาดเลยว่ะ
ลายเดียวกัน
ซ้ำไม่ได้บ้านช่วยยิงอยู่
ดูหิน
ว่าจะเก็บระเบิดอะ เอาระเบิดยัดเลยเพื่อน โดนเปล่า เขาตายโซนคนหนึ่งนะ
ตายแล้วตายโซน ยังนี่หว่า
ย่ายตายโซนคนเดียว
เพิ่งตายตัวน็อก
ตายทั้งหมด
สวย
โดนระเบิดพอดี
ลุงไปยิงที่ไหนมาตั้ง13มือเดี๋ยวลุงตู้ไปยิงตอนไหนมันก็วิ่งมาด้วยกันแบบ15 คิว
ใช่ใช่ลุงยิงตอนไหน
อ้าว ก็คุณไม่ยิงอะครับ
แอบยิงตอนไหนวะลุงปั๊มแน่เลยอ่ะ
ก็จ่าโอคุณไม่ยิงอะครับคุณจ่า
ว่าลุงปั๊มคิวแน่เลย ใช่ไหมทุกคน ก็ดูเดี๋ยวนี้ได้ยิงคนตอนไหนวะนี่โอ
เขาบนเขามีเพื่อน
้
Watch out!
ได้หนึ่งคิวตั้งแต่อยู่บูทแคมป์อะพี่ แล้วก็ไม่ได้อะไรเลย ยิงไม่ทัน
เข้าโกดังได้อยู่เฮ้ยเราขึ้นไปบนเขาได้นี่หว่า เราขึ้นไปบนเขานี้ดีกว่า
Marked a location.
ไม่คนมันเยอะนี่แรงคาวอ่ะ จ่าแรงคาวไม่ใช่เหรอ
แรงเอ็ดนะดูนี้แรงเอ็ดผมมาแรงขาว
อ้าว แล้วมันเจอแรงอะไรวะเนี่ย
น่าจะอยู่ประมาณท็อปข่าวเอ็ดนี่
เออแล้วเจอแรงอะไรวะเนี่ย ถึงว่าทำไมเจอคนเยอะจัง มีแรงคาวกับแรงเอทอยู่ในตี้ว่ะรอบนี้ อุ้ยเห็นแล้วไกลๆตรงนี้เลยเพื่อน
จะอมเดี๋ยวไม่ใช่แล้ว
Watch out!
หมู่บ้านมีปะวะ
<laughs> ตอนนี้ ช่องปิดดอเลยนะเพจปิดดอเลยนะ
เฮ้ยเราเนียนเข้าวงได้เราเนียนเข้าวงได้เหลือ2คนเพื่อน ตรงนี้นะ
อ่า
Watch out!
ครับผม
ยิงไปหนึ่ง ไม่ตายว่ะ หินนี้
Watch out!
ผมเห็นละตรงหินนี้คนนึง
Watch out!
นอนอยู่เมื่อกี้เท้าอ่ะ
เห็นแล้วยิงไม่ได้
ยาวนั่งอ่ะ
เห็นแล้ว
ศพหรือนอนนะ
คนหินนี้คนหนึ่ง ต้องเอาตรงฝั่งเลข3ก่อนเดี๋ยวเอา
มันมีซ้ายกับขวาลง
ใช่ผมน่าจะคนละตี้นะเมื่อกี้เขาแอบกันอยู่ AW ป่ะวะน่าจ่า AW หรืออะไรวะจ่า
เอดับเอดับเอดับลอยมา
ชิบหายแล้ว สโมกก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมวิ่งฉีกให้
บนหินเมื่อกี้อยู่บนหิน
โดนหัวไปสองนัดครับ
โอเคครับ หลังหินยาวใช่ป่ะเพื่อน
ใช่หลังหินแล้วใช่หลังหินยาวอ่ะ
ใช่ใช่ครับ
ตายเหลือฝั่งขวา ฝั่งขวาตรงนี้เพื่อน
นอนตอนนี้น่าจะนอน
แป๊บนึงครับปั๊มยา
รอวงก่อนก็ได้ปั๊มยาก่อนไปเดี๋ยวผมดูให้ น่าจะนอนแหละคนเนี้ย เฮ้ยรอเห็นหินยาวเพื่อนหินยาวที่บอกเลย หินยาวเพื่อน
ฮัลโหล โอ้โห
ตรงนี้อ๋อ
<laughs> หลังหินเหรอ <laughs> เพื่อน
มันเจ็บครับมันเจ็บปั๊มยาไม่
โอเค
อะไรยิงไม่โดนเนี่ยมั่วหลอกหลอก
ได้หรอกมั้ง โดนโดนโดน
โดนโดน
โดนสอง โดนสองนัด
โดนแล้วโดนแล้ว
ไก่มาแล้ว
ปั๊มยาเหรอเอ้ยตายโซน
ขวา จะได้เก็บยา